มาทานข้าวกับน้องค่ะ มากินข้าวค่ะพี่ๆค่ะ จะกินชิชูเปียกบ้านเล็กบ้านเราคนเรา แม่เอมีแฝดจริงไหมจริงค่ะ เมื่อยบ่เลี้ยงลูก กับ กับบ่เมื่อย ค่ะพี่ๆแต่ว่ากับต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนค่ะพรุ่งนี้ น้องน้องและแม่จะเดินทางไปขอนแก่นนะคะ แล้วก็จะมีงานไลฟ์สดตอนหกโมงเย็นนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามด้วยนะคะ อุ้มท้องมาเก้าเดือนแต่ออกมาเหมือนพอร้อยเปอร์เซ็นต์ เด็กติดจูจุ๊บใช่ค่ะ น้องคุณติดมากเลยค่ะ ตกลงวันที่หนึ่งอะไรใช่ วันที่หนึ่งไลฟ์สดเวลาหกโมงเย็น รายละเอียดสินค้าเดี๋ยวยังไงเอ็มจะแจ้งไปทาง เฟซหรือไม่ก็เป็นเพจน้องนะคะ กำลังใจให้เมฆนะคะ ขอบคุณค่ะ วันที่สองไม่มีงานค่ะ วันที่สองเดินทางไปกรุงเทพค่ะ น้องคุณ หันมาหาแม่หน่อย อืมอืม น้องคุณครับ คุณครับ จริงๆมันไม่ใช่ที่เที่ยวนะคะแบบมันเป็นคาเฟ่เล็กๆ แต่ว่า
มันมีห้องเครื่องข้างในมีสถานที่ถ่ายรูป
ใช่ไหม อ๋อมันมีสถานที่ถ่ายรูปด้านในแต่ว่า อันนี้เอ็มพาน้องมาทานข้าวเฉยๆค่ะ ตอนนี้บ่ทันตกค่ะพี่ๆฝนบ่ทันตกแต่ว่าอาจจะตก <laughs> คิดว่าอาจจะตกมื้อนี้ เซรั่มดีเอ็มไลฟ์เพิ่งได้ของเมื่อวานค่ะอุ้ย ขอบคุณค่ะ เมินแม่แถน้องคุณ ใช่ ไม่สนใจแม่เลยเดี๋ยวแม่ก็หน่อย น้องคุณนิ่งมาก ปกติเอ็มอยู่ยโสหรือกทมคะจริงๆเอ็มอยู่ กรุงเทพตั้งแต่เด็กเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็มันมีช่วงโควิด เอ็มเลยตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านก็ ก็ชอบ ก็เลยอยู่ยาวเลยค่ะ น้องคุณครับหันหน้ามาให้พี่ๆดูหน่อยลูก <laughs> น้องคุณครับเออหันหน้ามา น้องคุณกินขนมครับขนม ขนมอันนี้นะคะ <laughs> น้องคุณมีความสุขมากไม่สนใจไหมไม่ใช่ค่ะพี่เบียร์ ไปเชียร์ใส่น้องมาโกดังครับป้าแพทครับมาเล่นโกดังครับผมโกดังข้าวน้องสีชัยกุลนะ อยู่หม่องลืม แสบบอลูกแสบค่ะ แม่ไปกรุงเทพรอบนี้อยู่กี่วันคะ ยัง ยังไม่แน่ใจค่ะพี่พี่ค่ะแต่น่าจะอยู่แบบนานอยู่ประมาณสองสามอาทิตย์ แม่อยู่ยโสอำเภอหยังคะอยู่อำเภอเลิงนกทาค่ะพี่พี่ ต้องเจ้ากวนอารมณ์จังเลย อ่ะอ่ะ อันนี้ไงลูก อันนี้ของน้องไหม อย่างอแงค่ะ ไปกรุงเทพอีกว่าสวนกันอีกว่าว่าสิเมื่อบันเอากลับเมื่อใดเอ็มไปมืออื่นเอ็มมืออื่นเอ็มไปขอนแก่นขอนแก่นแล้วก็เลยยิ่งยาวลงกรุงเทพเลย เพราะว่ามีงานอีก แม่เอ็มอยู่เลิงบ้านยังค่ะเอ็มอยู่บ้านหนองยางค่ะแม่ บ้านหนองยางห้วยสะแบะ น้องคุณเริ่มงอแงแล้ว ของเล่นเขา น่าจะวันที่สองที่สามนี่แหละสวนกันอีกแล้วน้องคุณใช่ <laughs> สวนกันอีกอีหลี เอ็มไปมืออื่นกันเลยยิ่งย่างไปลงกรุงเทพเลยกับแบบ อะไรลูก อุ้ยอย่าอุ้ยน้องคุณจะเอาหมวกแม่เหรอ น้องคุณเออ เอามาแม่ใส่ให้ ใส่ได้ไหมนะใส่ได้ไหมนะ ใส่ได้ไหมนะอ่ะดูสิให้พี่ๆเขาดูสิ เขาแย่งหมวกแม่ไปใส่ อันนั้นคุณใส่ได้ไหมนะหมวกน้องก็มีแต่ว่าน้องไม่ชอบใส่นะพี่ๆครับผมหล่อไหมครับ มามา ให้แม่ใส่ดีกว่าลูก อ่ะเอา
แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกค่ะ ออกมาทานข้างนอกค่ะ
อือ ตอนนี้ แม่ติดน้องคุณงอแงเลยนะ ใช่ค่ะ มาทานข้าวแถวแถวบ้านนะคะ แม่ดูแลผิวน้องยังไงน้องขาวมาก น้องมีมีทาครีมทาโลชั่นของ ยี่ห้ออะไร ของเด็กอะค่ะพี่ยี่ห้ออะไรอองฟองหรืออะไรไม่รู้หนูก็จำไม่ได้ละ